สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Rocker Channel คุงอีกครั้งนะครับ ในการปล้นครั้งที่2นะครับ เราจะมาปล้นแบงก์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมของนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเริ่มเกมเลยแล้วกัน
Gentlemen,
นะครับ ก็เริ่มกันแล้ว
go loud.
นะครับมาเราจะมาปล้น
You know how to do that. But if you're hoping to raise your gains,
ธนาคารกันนะครับ
Let's go.
คน
Watch your background. Spare the civilians.
เขาเริ่มเปิดฉากแล้วนะครับ เราจะไม่ stealth หรือยังไงครับ ก็มากันทำไมไอ้ดำนะครับ เดี๋ยวคนดำเขาจะมาด่าผมกันนะครับ อาจจะเสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยว
Control the crowd, guys. Keep the people down.
เราจะบู๊กันแล้วนะครับ เขาเริ่มเปิด
Oh, it's on now.
มาเราก็สวมหน้ากากนะครับ
That's the alarm. No more tiptoeing, gang. It's all about speed and violence now.
อาจจะเห็น ผมเลเวล1นะครับ เห็นไหมด้าน
Remember to go grab the thermal drill.
ล่าง คือไม่รู้มันบั๊กตั้งแต่ตอนไหนนะครับ
Down on your faces. Be still.
ผมก็
Now.
งงเหมือนกันนะ มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Great. Now get into the vault. We're doing this the old-fashioned way.
มันบั๊กยังไงล่ะ ครับ ก็ใครมีวิธีแก้ไขก็บอกกันด้วย เก็บเวลไปตั้งนานแล้วนะครับ ก็เสือกมา
Stay where you are.
กลายเป็นเลเวล1นะครับ ก็งงควยแตกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นใหม่ก็ได้นะ
Cops responding. Here we go.
เราต้องสว่างในห้องเงียบได้ skill ยังเหมือนเดิมนะครับแต่มัน
We have SWAT on the adjacent roofs.
บั๊กเลเวล
Take them out.
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
They're on the roof.
ปิดประตูหน่อย ปิดหน้าต่าง แต่ก็ไม่รู้จะปิดไปทำไมนะครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บเลย เล่น very hard นะครับ ที่จริงมันจะเล่น overkill ได้นะครับ แต่เพราะมันกลายเป็นเวล1เนี่ยครับ งงควยแดกนะครับ ก็งงไปนะครับ โง่ไอ้เหี้ยไม่ใช่นะครับ เราก็หาไม้นะครับ ถ้าไม่เจอเราก็บูนะครับ
Get down on the ground, everybody.
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูหลังคานะครับ
Stay down, everybody.
หน่วย sniper นะครับ ถุยไม่ใช่นะ
Get 'em up.
ก็
Hands up.
เราก็จะมาเฝ้าหลังคากันนะครับ เพราะหลังคานี่ผมมือถนัด เลยนะ
The drill should be finished soon. I'm trying to get through to my pilot.
คือปีน ไปดูคนอาบน้ำบ่อย ถุยนะครับ ไม่มี sound effect นะครับ
Broadsword calling Danny Boy. Deploy the skyhook.
เกมไม่มี ตังค์ซื้อ
Our boys are waiting. Over.
ใช่
Sure thing, boss. On my way.
ท่าที่ผมถนัด
We're going to use the bank roof as the pickup for the cage.
นักนะครับ
Over.
ปีนดูข้างว่าเอากันไม่ใช่ถุย
Understood, Sensei. I can do this. I can do this.
คำหยาบนะครับ ไม่ดีไม่ดี
Plane is coming in hot. He'll collect from the roof.
จะเล่นแบบ
Make sure everything is ready.
เอา อ๋อนึกว่าเดินชนแล้วมันพัง
Just bust the timeout. 2 minutes.
อ๋อ จะลงไปวางกับดักไว้ให้เพื่อนก่อนนะครับ ทางลงอยู่ไหนเอ่ย โอ้ย มันกระตุกอย่างนี้แหละครับ ความคนกาก แต่คนมันก็หล่อนะครับ ไม่ใช่คนกาก ครับ เอาไป ลงแรงไม่ได้นะครับ ขาอ่อน ขาอ่อน ลงแค่นี้ก็จะหลบแดดแล้วนะครับ หลบแดดตายนะครับ เอ้ย ชิวมานะครับ ชิวมากเลย ก็
Cloaker down!
ระวังกับดัก เอ้าไอ้เหี้ยโดนตัวประกันที่หายยิกโยนอยู่ด้วย เอ้ย
Cloaker eliminated.
เอาติดไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย
Hey, Mr. Bond, you see too many movies? If you're taken into custody now, the police will hold you for goddamn ever.
Motherfucker! Hands in the air! Put your fucking hands up! Down on your knees!
He's dropping the pieces of a skyhook. Assemble them and send up the balloon. The pilot will do the rest.
Help! Shield down! Shield eliminated!
นะครับ เดี๋ยวเราวางกับ เอ้ย แฟดแบง
Target in sight.
เราจะวางกับระเบิดไว้ตรงนี้นะครับ
Going in.
เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในชีวิตและทรัพย์สินมันไส้ตบแม่งกล้อง
The roof is the target for the plane, so the cage needs to be built there.
ตบ ไม่ใช่กล้อง เอา กล้องนี่แหละ แต่โดนตบแล้ว เราก็ต้องไปแบกกระเป๋านะครับ วิ่งมานะครับ ตัวหนักนะครับ ตัวหนัก ก็อัพโยนเร็ว เก็บเร็วนิดหน่อยนะครับ ก็เพื่อนไม่มาช่วยกันเลย ก็โอเค ไม่เป็นไร ก็โยนขึ้นไปด้านบน อย่างรวดเร็วนะครับ
They're deploying snipers. Stay low.
ก็ขึ้นไปดิ กูขึ้นไปดูด้านบนให้ ปล่อยเพื่อนตายไปก่อนนะครับ เราก็ปลอดภัยอยู่คนเดียวนะครับ อีกอันนึงมึงอ่ะไปเก็บดิ sniper นะเว้ย เราไม่ใช่หน่วยอำพรางกระสุนจะหมดแล้วนะครับ ดูครับเขาจะโยนลงนะไม่ลงนะครับ เก็บก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดตู้เซฟได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตังค์มาใส่ตรงนี้นะครับ
That's perfect. The cage is assembled.
มีใคร อ๋อ ไอ้ Splinter Cell นะครับ กระสุนก็จะหมดแล้วกูบ่น มันซื้อไอ้นั่นไปนะครับ มันก็จะมีกระสุนอยู่ในกล่องของขวัญนะครับ เราเจอคีย์การ์ดนะครับ แต่ไม่รู้เก็บมามันจะใส่ได้
Taser! Drop it! Taser down! Kneel! Now handcuff yourself.
เราก็มีลูกน้องเพิ่มมาอีกคน ประตูก็เปิดออก
Vault is open.
นะครับ
Start stacking that cash, gang.
แล้วเราก็ต้องมางมเปิดนะ ครับ
You'll stand a good chance if some guys provide cover while others work on those deposit boxes.
มีใครเอาเลื่อยมาไหมเนี่ย ไม่มี
ลืมเอามาพี่ ผม
ลืมด้วยว่าด่านนี้มันต้องเปิดนะครับ <laughs> ผมก็นึกว่าด่านนี้มัน
Good work. Let's keep it moving. They'll be back for more, so don't mess around.
มีตัง กองอยู่บนโต๊ะนะ ครับ ตกใจลืม
คุ้มกันข้างนอกเลยครับสองคน
เราก็ต้องมางมเปิด กว่าจะได้เงินทองหายากนะครับ โจรมาเลยเยอะแยะนะครับ มากมายเต็มเมืองเลยนะครับ
Head down! They're rolling in a sniper team!
คุณอยาก เป็นโจร
More cops in heavy gear approaching.
คุณก็มาฝึกในเกมนี้ ได้
Show them who's boss.
ไม่ใช่ละ
The bags go into the cage.
ไม่ใช่ ว่าคุณ
The plane gets the cage, we get rich.
มาฝึกใน เกมนี้แล้วทำ เกมนี้นะ
Easy.
สวมเกราะแค่เนี้ย เอามายิง ยิงขาเนี่ย ตายนะครับ ยังไงก็ตายนะครับ อันนี้มันเกมนะครับ คุณอย่าไปทำตามนะครับ เกมก็คือเกมนะฮะ เรามางมเปิดออก เราเปิดเร็วอยู่นะครับ ไอ้เหี้ย มึงเอาอะไรมาเนี่ย เศษขยะ เอามันมีสูติบัตร ใบสูติบัตรแจ้งเกิดนะครับ
Stay frosty.
อยู่ใน เกม มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย นี่ไงทองเราก็เปิดเจอนี่วะ sniper เขาบอกว่า sniper นะครับ ปล่อยมันไป โอเคนะครับ เขาบอก อะไร
When you have enough bags, let the balloon go and stand back.
แต่ตอน นี้กูยังเปิด ไม่เจอ กองเงินเลยนะครับ เปิดกันไป ใบแจ้งเกิดมึงเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เราต้องออกไปเคลียร์ เอ้า ออกไปเคลียร์นะ วางกับดักไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้มัน เข้ามาเยิบตูดเราไม่ได้นะครับ นั่งเรื่อยๆนี่ก็เสร็จไปหนึ่งวันแล้วนะครับ เราก็เก็บทองครับ
They're moving snipers into position, folks.
ต้องหากระเป๋านู่นนี่ เอากระเป๋าเรายิงไปแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราจังหวัดไป ใครเอาเศษขยะมาทิ้งเนี่ย มาปล้นมันไม่รู้อะไรเลยครับ แล้วไม่มีหน่วยพยาบาลด้วยนะครับ มี อะไรเนี่ย เราก็เป็นหน่วยกับดักนะครับ เราเจอเงินแล้วนะครับ
The cage is ready.
เราทิ้ง ไป
When you're ready for the plane, send up the balloon.
มันมีอัพถึง2กระเป๋าเปล่าวะ น่าจะมีจริง เราก็รีบนะครับ เพื่อนเขารออยู่ เผื่อได้ผมเต็มเลย ก็เจอแล้วนะครับ ก็เก็บอ้าวเพื่อนล้มนะครับเรียก เราช่วยระยะไกลไม่ได้ เราก็ช่วยเพื่อนได้นะครับ
They're shifting long-range teams into position.
เอาสาย skill นะครับ ผมไม่มีสายหินเลยซ่อนนะครับ อาจจะชอบอยู่ก็สายหมอเนี่ยครับหมอกระดอ เราก็เจอถุงเงินพอสมควรนะครับ ไปเลยกันไหมครับ เขาบอกไม่ไปนะครับ ไม่รู้บอกตอนไหนกูไม่สนใจนะครับเลเซอร์นะครับ ช่วยเพื่อน เราก็เราไป เขาเปิดเป็นแนวนะครับ ผมเปิดแหลกเลยเอาเพื่อนล้มเราต้องช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เรียกข้ามฝั่งไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราคว้างระเบิดไว้ก่อนนะครับ แล้วไอ้นั่นเสือกขึ้นไปตายนะครับ เราต้องช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนสำคัญสุดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่มีเรา เพื่อนล้มหนึ่งคน ได้เวลาฮีโร่ของเรานะครับ โอ้ย โอ้โอ้ยโดนสตันอันตีใส่แล้ว โอ้ไหว เอ้ย เพื่อนล้มนะครับ มันตกบันไดนะครับ มันโง่ เรายังเลื่อนไม่ลดเลยนะครับเกาะมันหนานะครับ เกาะผมมาก ไม่ใช่เกาะหรอกมันเป็นพลัง อำนาจนะครับอำนาจป้องมี
1 minute.
พลังอำนาจของ
Eyes on the skies, gentlemen.
ปิกาจูที่ซ่อนอยู่ภายใต้กางเกงใน บ็อกเซอร์สีชมพูนะครับ ไอเอเลี่ยน เรามาเปิดแข่งกัน มันเปิดฝั่งนู้นนะครับ มันเปิดได้แค่นี้ แล้วกูก็เจอแต่ของไร้สาระนะครับ ใจกูจะเต็มไหม เนี่ยเร็วๆถ้าได้เต็มเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เปิดเสร็จเลยแล้วกันนะ
Not good. Those are snipers.
30 seconds, almost there.
ครับ นะครับก็ เราได้เปิดตู้จน มือหงิกมือเบี้ยวไปนะครับ ตอนนี้เรางงกงกงในทางเดิน
Those old sewers are a maze. Keep looking for the light, guys. Ignore the stench.
หาทางไปกันอยู่นะครับ ต้องรีบไปก่อนเวลาหมด ทางไหนอะ
เดี๋ยวเดินไปสำรวจก่อนก็ได้นะ
โยนกระเป๋ามั่วไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเวลาหมด ไปทางโน้นเหรอมั้ง
ผมไป
เราก็ไม่รู้ทางไหนนะครับ เหลือ1 นาทีกว่า
Head down! They're rolling in a sniper team!
มันก็รีบไปกันจังนะครับ ทิ้งภาระไว้ให้กู ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเพื่อนนะครับ เพื่อน ก็โง่ไป
That's the exit. Just a few more steps to clean clothes and hot baths.
บอกเพื่อนว่าเอา มาเอาที่เหลือด้วยนะครับ ก็มีผู้สมทบทุนมานะครับ เราก็อย่าไปสนใจนะครับตำรวจปัญญาอ่อนนะครับ taser นะครับ โอ้ยลูกหมดมึงอย่าตบนะครับ อันติ ตายตอนไหนวะ มาเอาชิ้นส่วนที่เหลือด้วย มันแบก2กระเป๋าได้เปล่าวะ แบกไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ผมเอา skill มันมี skill เปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับ สายถ้ามีสายอะไรวะ สาย sword hammer ใช่ถุย ถ้ามีเสียงเอฟเฟกนะครับ ไม่ใช่เอฟเฟก มีเสียงเอฟเฟกสักหน่อยนะครับ ก็คงจะฮาแตก นี่นะครับ มีคนเด้งออกมาแล้วนะครับ
Drop your piece. Move it.
ไปเลยปะ
Come with me.
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไม่ทัน เวลามันจะหมดหรือเปล่า แบกมาตามจำนวนคนก็พอ
Get off your ass!
เราก็
Fantastic! Just fantastic!
เราก็พลาดกันไป2กระเป๋านะ ครับแต่ก็
Cash is out of town and you are in the clear.
ไม่เป็นไรเราก็รวยนะครับ
Reminds me of the bridge job way back then.
ก็ขอจบ การ เล่นเกม Payday 2 แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ